โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderzz ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Digimon World Next Order กันต่อใน part พิเศษนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็จะมาเก็บการต่อสู้ที่ยังพอจะเรียกว่าเหลืออยู่ โอเค ให้มาคุยกับไททามอนนะฮะ เดี๋ยวเขาจะให้เราต่อสู้แบบพิเศษก็จะมีทั้ง Mega แล้วก็ Ultra เริ่มจาก Mega ก่อนกันแล้วกันนะฮะ ถ้าหากว่าสู้แพ้ก็จะนับว่าเป็นไอ้ regular loss มั่นใจเหรอว่าจะเอาแบบนี้ โอเค let's do it เลย Phantasm Battle Formation ไหนดูซิจะเจอกับอะไร มี 2 แบบ อ๋อ Mega เจอกับ
いや。
โชมะ ไงชิกิตามที่เราสัญญากันไว้ อยากจะสู้แก้มือสินะ ไททามอนทำการสร้างมิตินี้ขึ้นมา มันเป็นมิติที่จะมีแต่ Tamer ที่ถูกเลือกเท่านั้นถึงจะสามารถมาต่อสู้อย่างเต็มที่ได้ เราสามารถที่จะอัญเชิญคู่หู 2 ตัวจากอดีตแล้วก็อนาคตมาได้ มีหน้าล่ะถึงไปเชิญไอ้สวัสดีฟีดมา ไททามอนคิดว่ามันเป็นโอกาสที่เหมาะมากสำหรับเธอ
行くぞ。
เพราะว่าเราจะได้สู้กัน มันเหมือนกับฝันที่เป็นจริง แสดงให้ฉันได้เห็นซิว่าเธอเจ๋งแค่ไหน อย่านะ ไม่ออมมือนะงั้น โอเค
聞いてるよ。
แรงใช้ได้เลย โอ้โห ก็สมอยู่แล้วล่ะนะ
いっちゃって。
แต่ว่าพวกเราก็ไม่ยอมให้แบบงอมืองอเท้าให้แบบยิงเล่นๆหรอก เอาไป Ultimate Flare จุ๊บๆเรืองแสง
いい狙い。
โอ้ เจ๋งนี่
よし。
โอเค อย่าพึ่งแล้วกัน
やる。
พวกนายยังพอทำอะไรได้อยู่ โอเค เข้ามา
いいよ。
ติดสโลหรือไม่ก็ติดอะไรกันหมดเลยเว้ย โอเคไม่เป็นไร ของแค่นี้ใช้แค่นี้ก็เหลือละ
やるこれを。いいよ。
บ่ายถ้าหากว่าไม่ติดสโลอยู่นะ
チャンス。
ไม่เป็นไร
この調子。
ฆ่าหมูไปเลย
決めるよ。
จัดการมันโลสมอน burst mode โอ้ยทำไมติด slow กันทุกคนเลยเนี่ย โอเค แต่ไม่เป็นไร จุ๊บ
続けていこう。
โอ้ แรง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  แต่ล้มไม่ได้แต่ตอนไหนวะเนี่ย
この調子。そこよ。
โอ้ไม่เป็นไรไอ อามาเก็ตมอนทนได้อยู่ อู้เจ็บปวดเหลือเกิน ทำไมไม่ไล่สักทีอ่ะ
行こう。
ผมว่าผมสั่งไปแล้วนะแต่ไม่ยอมไล่ เพราะว่าสโลหรือเปล่าวะ ไม่เจ็บเท่าไหร่ แค่นั้นเองอะ หายสักที
続けていこう。
มาลุมทีนี้
行こう。
กาดก็พอแล้ว หนึ่งไงนี่แน่
いい狙い。
จบสักที ยา ไม่เข้าหรอก นี่แน่ เรียบร้อยเอายังเว้ยอีกนิดนึงซ้ำซ้ำซ้ำ จบ ตามนั้น แม้ขนาดทุ่มเต็มกำลังขนาดนี้แต่เธอก็ยังอุตส่าห์สามารถชนะได้ แต่ก็ขอให้ฉันพูดไว้ก่อนกันแล้วกัน สักวันหนึ่ง อย่าเข้าใจผิดแล้วกันอย่าพลาดนะฉันจะต้องชนะเธอให้ได้ และในวันนั้นความฝันของฉันก็จะเป็นจริง แต่นั่นมันสนุกมากเลย นี่ขนาดแบบไปเอาไอ้สวัสดีฟีดมาช่วยเนี่ย โอเค มา
すまんな。
ฮะ ใช้ได้แค่วันละครั้งก็ต้องรออีกหน่อยโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาต่อกันมันยังเหลือการต่อสู้แบบ ultra อยู่ฮะซึ่ง ultra นี่จะยากกว่า mega ซะอีกนะผมบอกไว้ก่อนเลย มา วันถัดมาละต่อมาเป็น ultra battle มา ถูกต้องคนที่เราจะเจอคือมาเมโอนี่เอง กว่าจะแบบได้สู้กับพระเอกภาคแรกโย เอาล่ะยิ่งไกลยิ่งดี สิ่งที่เหลืออยู่ที่เราต้องทำก็คือสู้กัน
な。
ขอโทษด้วยฉันว่าฉันควรที่จะอธิบายก่อน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสินะ ฉันได้รับข้อมูลมาจากพลังใหม่ของไททามอนแล้ว เขาสามารถที่จะอัญเชิญ Tamer จากต่างมิติออกมาได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเรียก partner 2ตัวออกมาทั้งจากในอดีตแล้วก็ในอนาคต สำหรับมาเมโอ แน่อยู่แล้ว มาเมมอนฮะ เฮ้ย ไอ้นี่ต้องทำแบบเป็นอีโมจิ ยังไงซะก็แบบว่าฉันอยากจะอยู่ในแบบ top shape top form ที่สุดตอนที่ต่อสู้แบบพร้อมที่สุดแล้วที่จะสู้กับเราฮะ
行くぞ。
ตอนนี้ฉันอยากจะสู้มากละเข้ามาเลยไปกันเถอะคู่หู ก็เป็น เมทัลเป็นมาเมมอนกับมุเกนดรามอน มา แล้วก็อย่าออมมือฮะ คู่ต่อสู้ระดับนี้ออมไม่ได้
行こう。
เป็นไง เกือบ 20,000 เนี่ย เอ้ยโรสมอน
そこよ。
ดีนะกาดทัน
この調子。
มันไม่ง่ายก็เพราะว่าพวกเราเอาจริงนี่แหละบอกเลย
よし、聞いてるよ。
กาดเดี๋ยวนี้ เราทั้งแบบ buff จาก plug-in แล้วก็ buff จากตัวเองด้วย เรียบร้อยไปหนึ่งฮะ เอาไปเต็มพิกัดนะ เอาแล้วนะ 30,000เป็นไงล่ะนี่แน่อย่าให้พวกเราเอาจริง โอเคเธอชนะละ
やるな。
ตอนนี้ฉันไม่มีข้อแก้ตัวใดๆฉันเดาว่า เธอคงจะต้องไปค้นหาสิ่งใหม่ๆด้วยตัวเองละ สู้ไม่ไหวจริงๆพระเอกภาคแรก ตอนนี้ฉันก็มีเป้าหมายใหม่แล้วด้วย นั่นก็เพราะว่าฉันจะต้องเรียนรู้วิธีการเลี้ยงคู่หูถึง2ตัว
どうか頼む。
แต่หากว่า ฉันรู้วิธีเลี้ยงแล้ว เตรียมตัวที่จะสู้กับฉันอีกครั้งละกัน ฟังดูเป็นไง ได้
決まりだな。
ถ้างั้นแล้วก็น่าสนุกดี ไม่น่าเชื่อว่าไททามอนมันจะทำแบบได้ขนาดนี้ ใช่ไหมแบบ จะสุดอะไรขนาดนั้นโอเคเมลใหม่มายังเนี่ย นี่ Gmail เหมือนกับว่าจะ ไม่มา คือแบบว่าผมไปอ่านดูแล้วมันมีบอกว่าไอตัว บาโบตามอนน่ะ ไอตัวที่เราสู้อ่ะเมื่อจาก part ที่แล้วอ่ะ มันจะมีสปอร์ใหม่ที่เลเวลมากกว่าเดิมฮะก็คือแบบเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันเก่งกว่าเดิมอีกนิดนึง อยากจะไปสู้แหละแต่ว่า ผมยังไม่ได้รับไอ้ดิจิเมลใหม่เลย ไม่เลย ก็ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็พอก็ได้ฮะ ถ้าหากว่าเดี๋ยวขาดตกอะไรอีกแล้วค่อยมาต่อ special part ค่อยต่อ special part part 2กันแล้วกันแต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ